สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
พวกเรา เพจอยากเหงื่อออกแบนโอ้เฮียยุงกัด
จะมาทำภารกิจล่าท้าผีสวนหกสิบกันนะครับวันนี้
เพราะว่ามีดวงวิญญาณอยู่
ผมบอกเขาบอกมีอะไรนะ
มีอะไร
โอ้ย
มีแบบพลังงานบางอย่างนะฮะที่ที่สวนหกสิบเวลากลางคืนอ่ะ ต้องมาวันนี้เรามีเพื่อนมาร่วมภารกิจครับ
คนไหนครับ
นี่ฮะ คุณลายแล้วก็มีมีอีกด้วยฮะ มานี่ฮะ เขาไม่ใช่ผีนะเอ้ยออกมาออกมาเร็ว เฮ้ยมาดิไอ้เหี้ยนี่นี่แบงค์ครับนี่เฮ้ยแบนออกมาแบน
แวนแวนแวน
มาดิเหี้ย
เอาเฮ้ยมานี่
เฮ้ยเกี่ยวลูกบาศก์
เอาเร็วออกมา
หายลูกบาส ไอ้แกล้ง
เร็วดิที่ระยะ
เร็วเร็วเลย
เราก็มีเพื่อนกันเยอะแยะเลยครับ
เอ้ยเร็ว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 เข้ามาพวกมึงเข้าเฟรมดิ
เฮ้ยไป
เร็ว
ไปเราได้ข่าวว่าตรงอะไรนะ ตรงไหนนะที่
ซ้อม
ตรงลานเต้นครับ
ลานเต้นนะนะ
เออเต้นนะ
ไอ
เออ
เฮ้ยตรงร้านนั้นมันมีผีลุกนั่งอยู่ครับแล้วมึงก็ stop เดี๋ยวกูไปลุกนั่งให้ดู
ไปเดินไปเดิน
ดูเลยครับอะไรครับวันนี้
ไป
เฮ้ยมึงใจเย็น
ใจเย็นดิ
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
วันนี้ผีจะอยู่ตรงไหนอะ
ผมก็ไม่รู้แล้วครับว่าผีมันอยู่ตรงไหน
เล่าเล่าสถานการณ์หน่อยครับว่าที่นี่เขาเป็นยังไงกันบ้าง
มันเคยมียายแก่คนหนึ่ง มาตอนที่มันยังไม่สร้างตอนนี้ยังไม่สร้างตรงเนี้ยโต๊ะเก่าอ่ะ มันเคยเขามาตั้งเต็นท์กันอยู่นี้แล้วเขาป่วยตายอยู่ตรงเนี้ยแถวๆนี้แล้วเขาเพิ่งสร้างใหม่
เหี้ยเหี้ยอะไรสัตว์หลอน ผมเคยมาเคยมีคนเล่าว่าอยู่ในห้องน้ำสวนนกติครับ เข้าไปแล้วเจอแล้วครับ
เจอแล้ว
ส้วมเต็มครับ
กูนึกว่าขี้
แองเข้าไปเขาตกใจมากครับเขาวิ่งมา แล้วเขาพูดว่า
กูอะไรอ่ะ
อิซิมาเซ
แปลว่าเหี้ยอะไรวะ
ยินดีต้อนรับครับ
เน่
เออมาเฮ้ยวันนี้เรามีสาวร่วมภารกิจสองคนฮะวันนี้
แนะนำตัวด้วยครับ
แนะนำตัวด้วยครับชื่ออะไรครับ ปาล์มบิ๊กดีครับ
ไม่ต้องพูดขนาดนั้นก็ได้มั้ง
วันนี้เพื่อนมาเยอะขนาดนี้สงสัยวันนี้จะมาเจอผีแล้วล่ะครับวันนี้
ผีมันกลัว
สำรวจบรรยากาศครับอยู่ใต้ต้นไม้
แค่เจอกูก็กลัวละอ่ะ
โหน่ากลัวมาก
รอบๆข้าง
มันมืด
มึงถ่ายอะไรเนี่ย
เจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้ว
เจอนักเรียน
เจอใครไม่รู้ไม่รู้จัก เขางงทีเดียวเขางงทีเดียว แล้วก็ทักสะดัง
เขาด่ามึงด้วยใจ
ไม่ไม่รู้ครับ
คุณเจนคุณเจน
วัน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 นี้วันนี้คุณริวบอกคุณริวจะไม่ยุ่งค่ะ
เราเดินมา
โอ้ยเดินมาไกลเส้นทางมืดมืด
ตอนนี้เวลาก็ประมาณยังไม่ถึงทุ่มเลยครับ แต่บรรยากาศที่นี่น่าน่าน่ากลัวมากครับ น่ากลัวจริง
เอ้ยว่าเราจะเจออะไรบางอย่างลุกดิ๊กลุกดิ๊กอยู่นะ
เป็นอะไรครับ คนเดิน
ผิดหวังหน้าผิดหวังจริงๆครับ ว่าเจออะไรดิ๊กดิ๊กเนี่ยหลายตัวเลยนะ
เขาหันมามองกันแบบนี้
โอ้โหรู้สึกเราจะเจอคนชุมนุมครับ ชุมนุมชุมนุมอะไรครับ
เสื้อแดง
ๆว่าเราเราเจอพลังงานบางอย่างแล้ว
ใช่ครับอาจจะเฮ้ยเราต้องขาด
ขาดขาด
หาหาหา
ที่เราต้องคานอย่างนี้ครับ
กูอาบกูอาบน้ำแล้วไอ้สัตว์ อาบใหม่อาบใหม่กูอาบน้ำแล้ว
ที่เราต้องคานเพราะเดี๋ยวผีเห็นครับเดี๋ยวผีจะไม่ออกมา
ตอนนี้เราก็เจออะไรข้างหน้าแล้วนะครับเจออะไรครับ
ต้องคาน
เอ้า
ผู้คนเต็มไปหมด
เอาแล้วครับมันมีมันมีเรื่อง
เด็กเด็กหาย
เด็กหายมันเป็นพลังงานที่ซ่อนซ่อนเขาอยู่ตามต้นไม้
เด็กจมน้ำครับ
เราเจอเยอะมากเลยดูเนี่ย
เด็กจมน้ำ
ดูดิ
หายไปเลย
หันไปดูเลยครับดู
โอ้โห
โอ้ตัวอะไร
โอ้มืดอ่ะ
โอ้ โห
เฮ้ยเอามาปิดภารกิจเลยดีกว่ามาแล้ว
จบภารกิจแล้วครับ
เขาเซอร์ไพรส์วันเกิด โอ้โห
ขณะนี้ภารกิจก็จบลงอย่างสมบูรณ์ครับ
ไหนอะ
เหงื่อออกแบนนี่เหงื่อออกแบน
ไหนมาป้าไปดูภารกิจตรงนี้
อ๋อเฮียมึง
วันนี้พวกเราชาวแก๊งอยาก
นี่ครับ
เดี๋ยวดิ
Come on come on come on
มา come on
เฮ้ยไปไกลหน่อยอายเขา
ขยับ มันไม่เห็น
มานี่มานี่มานี่ไง
มันไม่เห็นแต่เขาเห็น
ขยับเข้ามาขยับเข้ามา
ไปเนี่ย
เอาปิดภารกิจ
จริงๆแล้ว
ปิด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 ภารกิจวันนี้ดิ
บอกชื่อแก๊ง อ่างั้นขอปิดภารกิจวันนี้แล้วกันนะครับ แก๊งพวกเราอยากเหงื่อออกแบนครับผม
โปรดโปรดติดตามนะครับ
ตอนต่อไปได้ครับผม
ต่อไปเราไปล่าท้าหมูฮะ
ที่ Facebook
อะไร
เหนือพิวัตรเหนือทอง
เอ้ยยังไม่ใช่ ใน
ไม่รู้อะไรครับ
ในเพจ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 ของเรา
เพจเพจยังเหงื่อออกครับ
เพจอยากเหงื่อออกนะครับ
เออ เปิดเทอมเปิดเทอมจะติดตามสิบวิธีอยากเหงื่อออก
แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย